ถือสองมือเลยเนาะ
พระนิพพานเป็นสมบัติอันประเสริฐ
พอเล่จะลงแล้ว
ทุกคนทุกท่านเลย
อ๋อมาริโอไม่มาค่ะคุณแม่มาริโอไปกลับอยุธยาแล้วนะคะ มานะอยู่ที่ไหนพี่บัวมาแล้วพี่บัวมาหาน้องวามาเลย
ช้างนำโดยท่านผู้ใหญ่หมอสักมาก
ดูนะคะ
เราไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะแม่แม่ค่ะ
น่าจะเป็นไทย
อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านค่ะ
เพราะว่า เพิ่งสองช่องทางเลย
มาแล้ว มาทางนี้มาทางนี้
ก็
เออนะพี่บัวมาแล้วนี่มาทางนี้มา
เป็นภาพ
นี้เราก็มาร่วมตักบาตรบนหลังช้างนะคะ
ชื่นใจนาโนมาเร็ว เด็กๆมาอยู่เป็นกำลังใจอู้จับอันกระสอบโยนเลยไหม
ในวันนี้นั้นได้มาทุก
ขออยู่ทางทีก่อน
เอาบ่
ท่านที่มาจิตมาเป็นกุศล
คักบ่ จับกระสอบเลยบ่
นะครับมาจิตมาที่
โอ้ยดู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  ดูพี่งามถูกใจ
เป็นความทุกข์ของที่มาร่วมใน
ค่ะดู
นี้
งานดีวัน
ถูกใจมากนะคะ
น้ำเลยนะคะแม่น้ำขึ้นมา
นี้ นะครับ
เอ้ยชอบมาก อ่าเด็กๆอยู่ข้างบนเนาะค่ะ
ตอนตอนพ่อเรียกกับพี่งามมาสำรวจน้ำยัง
เด็กๆอยู่ข้างบนนะคะ โอ้ยแช่น้ำยืนค่อย
เสียงมาก่อนเลยพี่บัวใช่ค่ะเสียงมาก่อน
เรายังเหลือ
ถ้า
ช้าง
ถ้าร้อนนี่
เอาโทรศัพท์ยืมจิตหอมให้
ที่ก็เหลือ
ถ้า
ไหน
พระภิกษุสงฆ์อีกหลายรูปนะครับที่
ถ้าร้อนก็คงจะจะอาบน้ำกันเลยแต่อันนี้มันไม่ร้อนเนาะมันอากาศเย็นนะคะ
จะมาจากนั้น
อากาศเย็น อ้าวยืนยืนอยู่ตรงนี้
ตาคือจบ
เต้ช้อน
ล้างล้างน้อง ทำไมหนุกรุม
สี่คูณร้อย
ครับในวันนี้
โอ้น้องวา
มีแต่ต่างง่าเลย
อยาก
อ้าว
เป็นบรรยากาศเป็นพิธีที่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์
น้องวา น้องวาบอกว่าแม่เรากินกันดีกว่าสัน
และก็เป็นมหาบุญ
มามากินโดยเฉพาะ
มากินโดยเฉพาะ
นะครับ
<laughs> สายกินนะนี่ สายกินเนี่ย
เก็บภาพสวยๆด้วยคุณแม่เด้อ
ข้าวโพด ข้าวโพดนะคะ
มาร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกัน
อ่า แกงลูกมวนอยู่กับข้าวโพดกันเลยนะคะ ลงด้วยเหรอคะจะไหวไหมยิ่งท้องอยู่อ๋อสงสัยไม่ให้ลงนะคะคุณแม่
ครับ ถ้าที่ทำตักบาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วผมทุกคนก็เรียนเชิญ
ไม่ให้ลงหรอกค่ะ เดี๋ยวจะบอกว่าไม่ไม่ให้ลงเพราะว่าท้องใกล้คลอดแล้วเนาะมันแช่น้ำถึงท้องเลยนั่นน่ะ
นะครับ
แช่น้ำถึงท้องด้วยนะคะ
ครับ เป็นปีแรกที่
พระก็นั่งทุกองค์แล้ว
ถึง ครึ่งทาง
อยู่กับลูกๆ
นะครับ ก็คงใช้เวลาอีกพอสมควรนะครับกว่าจะ
อยู่กับลูกๆนี่แหละ
ทำบุญตักบาตร
ดูค่ะดูสองหนุ่มหล่อของเรา
นะครับ
ลูกชายพ่อโอเล่ พากันมาอยู่นี่นะคะ เตวิเพิ่ม วิตรัมตื้อพองนะ
การ จัดงานในวันนี้นะครับ
ค่ะไม่ให้ลงหรอก บอกควัน
ก็ต้อง
ไหมไทยแล้วนะคะว่า
ขอบคุณทางอำเภอสตึกด้วยนะครับที่ท่านเข้ามา
ไม่ต้องลงเพราะว่าคุณแม่ท้องใหญ่แล้วเนาะ คุณแม่ยืนกิน <laughs> ยืนกินข้าวโพดอย่างอร่อยเลยอ่ะ
นะครับมีส่วนร่วมใน การจัดการให้เป็นระบบระเบียบนะครับ
ดูน้องดูพี่งามพี่งามโอ้พี่งามหล่อมากเลย
เป็น ขนบธรรมเนียมประเพณี
น้องวาไม่ได้ใส่ชุดหล่อมาถอดออก
นะครับของอำเภอ ต่อไป
โอ้ดู
นะครับ
ครับและทราบพรุ่งนี้มีกิจกรรม
พี่งามเต็มที่เลยนะ
คล้ายๆกับย้อนยุค
พี่งามไอ้ผู้พันโหนงไม่ต้องลง
ที่น่าจะน่าคิดการอำเภอ
ค่ะลงไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่งามสี่คูณร้อย
ครับผม อยากให้เห็นเลยครับ
ผมใช่
<laughs> พี่งามนี่
เห็น
ต้องให้ผู้พันอยู่
ได้ข่าวสื่อโซเชียลนิดนึง
อ่าเดี๋ยวที่สเก็ตอีก
นะครับก็มีกิจกรรมดีนะเนี่ย
ได้ไหมพี่งามพี่งามสุดหล่อ โอ้โหสุดหล่อมากเลย
มีมีหนังกลางแปลงไปแล้วไปย้อนชมหนังวัฒนธรรมของท่านวัฒนธรรมครับ
ลูกชายพ่อเล่ได้ออกงานพร้อมกันนะคะ คุณพ่อลูกเฝดนะ
มีหนังกลางแปลงมีลำวงย้อนยุค
เออ เนาะพี่งามกินแบบสบายอกสบายใจ
ครับ
นะครับหนัง
โน่นไปหาน้องอะน้องวาแล้วน้องวาไปนู่นแล้วเนี่ย
ก็เรียกการฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม
ครับ
น้องวาก็ไปอยู่กับแม่คุณแม่ก็ไม่ให้ลงนะคะแม่ดาวรุ่งก็ไม่ให้ลงหรอก
ต่างๆของท้องถิ่นกลับคืนมา นะครับเพื่อให้คงอยู่เพื่อ
คุณแม่บอกท้องแก่แล้วเนาะ
สืบสานไปให้กับ
คุณแม่ท้องแก่แล้วไม่ให้ลงนะคะ
คนรุ่นหลังๆนะครับ ได้ ได้สืบสานให้รักต่อไปครับ
เพราะว่าแช่น้ำนานด้วยเนาะดูนะคะ
ขออนุญาตแจ้งทุกท่านที่ร่วมกิจกรรมนะครับก็ยังเหลือพระภิกษุอีกหลายรูปทีเดียวนะครับที่อยู่ด้านหลัง
กี่เชือกไม่รู้นะคะแม่แม่ไม่รู้ว่ากี่เชือกเนาะ
ขอบคุณครับท่าน
แม่ดาวไม่รู้เลยว่ามีกี่เชือกค่ะ
ประธาน ทำบุญประขัน รวมที่ดีก่อนว่ายังไม่ได้กินอะไร
สวัสดีทั้งเก้าท่านนะคะ
อิ่มแล้วก็วันนี้อิ่มแล้ว อิ่มบุญนะครับ
ยินบุญเนาะ
อิ่มบุญแล้วครับ
เป็นท่านพระสุวิชาติท่าน ผู้ใหญ่ คุณสามีภารกิจอำเภอสมเด็จนะครับ ก็มาร่วมในพิธีวันนี้ด้วยนะครับมาร่วมทำบุญ
แม่ลูกเขาก็ยืนกินไปคุยกันไปนะ เสียงใครไม่รู้ส่งเสียง เสียงใครส่งเสียง แม่ดาวรุ่งไม่ให้ลงเนาะเพราะว่าแช่น้ำนานเลยนะคะรอคิวนาน เพราะว่าพระครูก็หมดแล้วเนาะพระครูก็นั่งช้างกันหมดแล้วนะคะ โอ้โหโอ้โหดูนะคะน้ำถึงท้องเลยนะ
ครับพี่น้องที่เคารพครับช้างทุกเชือกที่มาวันนี้ก็คือชมรมช้างวัฒนธรรม ของจังหวัดบุรีรัมย์โดยการนำของท่านผู้ใหญ่หมอทรัพย์มาก
ครับผม
ช้างเชือกแรกนะครับ
ก็มีช้างนะครับอยู่ประมาณ เกือบหนึ่งร้อยเชือกนะครับ
ครับ
ครับ
เมื่อก่อน จะได้ทราบว่าช้าง
ไปแล้วค่ะขบวนไหน
สุรินทร์วันนี้ช้างสุรินทร์บุรีรัมย์ลอยออกแค่ไม่ไกล
ขบวนช้างเด็ก ไปแล้วนะ
นะครับ
มาพี่งามมาเออพี่งาม ขบวนช้างเด็กของเราก็เป็นกำลังใจอยู่ด้านบน
ก็วันนี้ชมรมช้างวัฒนธรรม
เดี๋ยวเราดูอยู่ทางนี้แล้วเดี๋ยวเราไป
ตักบาตรแล้ว
ไปข้างหน้าปะเดินไปข้างหน้า
เชิญทุกท่านเข้าสู่
เดินไปรอข้างหน้าปะ
บริเวณพิธีนะครับก็
ไปดูข้างหน้ากันบ้าง
ก็มีเริ่มการแสดง
โอ้เสียง
สามสี่ชุดชมการแสดงของช้าง
เนนเบรน
นะครับที่จะ
เนนเบรน เนนเบรนจับแน่น
แสดงให้ท่านได้ชมกัน
เนนเบรนจับแน่นเลย
นะครับ
การแสดง อะไรเรื่องอะไรอะไร
อ่าไป ไปพี่งามโอ้ยเอาโอ้ยโอ้ยถือไปดีๆ
ทางพวกนี้ได้ถูกอาสาสา
มาแม่มาหอบมาหอบ
ของชุมชนบ้านตาลอง
น้องให้สุพรรษาตรงนี้
พระอัปสราของโรงเรียนสตึกนะครับ
หลายท่านถามหา
ครับ ทางสุพรรณษา
หา ช้างสุพรรษา ของน้องพี
ไปคุณแม่เดินตามลูกๆไป
น่ารักทีเดียวครับ
คุณแม่คุณแม่ท้อง
สุพรรษาไม่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับ
น้ำถึงถึงครึ่งท้องเลยอ่ะ
ชมรมช้างวัฒนธรรม
เราเดินตามกันไปนะคะไปไปรออยู่ข้างหน้านู่นเนาะ
จังหวัดบุรีรัมย์
นำโดยพ่อใหญ่เหมาซับมาครับครับมีช้างอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเชือก ครับ
ไป ไปเดินเดิน โอ้ยอยาก ไปไปรออยู่ที่นู่นนะคะ ไปคุณแม่คุณแม่เดิน
ที่พี่น้อง ต้องขอไปนะครับท่านอดีตผู้ใหญ่เหมา นะครับมากแล้วก็
ไปเร็ว ไปใบบุญไม่ไปบ่
ยัง ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่พี่น้องครับ
ใบบุญไปใบบุญไม่เดินเหรอใบบุญ
ผมเองไม่เคยขี่ช้างมาบ้างแต่วันนี้
ใบบุญเดิน
ไปเห็นหลังช้างก็วันนี้แหละไม่รู้กี่เชือกต่อกี่เชือก
อ่ะ ควานไม้ไทยดูด้วยหนึ่งร่องร่องข้างมุ กิโยเชอร์กาตุนะ
สมัยผมเป็นเด็กๆเลยครับเห็นช้าง
หิวข้าวหิวข้าวสัน มารอกันตรงนี้ ลงกันเสร็จแล้วก็ ไปสแตนบายกันอยู่ตรงไหน ผู้ปันนงบอกว่าหิวน้ำหิวน้ำแล้ว ดูดูน้องว่าเอาหางกอดชุดพี่งามไว้อะ <laughs> พี่งามได้ชุดหล่อด้วยพี่งามได้ชุดหล่อ
เธอเพียรยะ
น้องวาบอกว่าเออให้ให้พ่อควานกินก่อนนะคุณแม่อยู่นิ่งๆให้ ควานไม้ไทยเขา เสก
เอ๊ะดีร้อย
เออเจอกันอีก
บลูเองมาอย่างไรจ้บลู
<laughs>
บลูเออบลู
อายกงาโชว์หน่อยลูกยกงาโชว์หน่อย
รู้เฮ้
รู้อันนี้ก็นาย
รู้แน่นอนงาไข่เลย
ฮะ งาน
ฮะ
งาไข่แน่นอน
กับนายอยู่เดียวกัน
ทำไมถึงว่างานแน่นอน ฮะ
งานแน่นอน
งานแน่นอนเหรออย่างนี้ทำไมออกคนละข้างอะงานแน่นอน
จริงมันก็อย่างนี้แหละ
จริงบ่ อ๋อ
มันไม่ค่อยรอมันยังเล็กอยู่
อ๋อ งานแน่นอนเลยให้กำลังใจพ่อพลมากเลยงานแน่นอน อ่ะงามโชคโชว์งานหน่อยลูก อ่ะบนสูงโชว์งานหน่อยสิลูก เอออันนี้งานไหมลูก งานแน่นอนไหมลูกนี่
ไวนี่เป็นงานแล้วมั้ง
ฮะ
งามกันงามงามงามหมด
งานไหมดูซิพี่เจิน
งามหมดงามหมดไหนดูงาน
อ่ะยกยก งามโชคยก โอ้งามโชคยกสิลูก
งาตัวเมียอย่างงี้
เอางานตัวเมียเหรออย่างนี้เอาเขาดูกันยังไงอ๋อให้กำลังใจพ่อพลอีกแล้ว
แต่นี่งานจริงงานงานแน่นอนยังไงก็งาน
อันนี้จะเปิดแล้วเนี่ยจะเปิดแล้ว อันนั้นสีเหลืองอันนี้สีขาว
เหรอ
สี
อ้าวลุ้นกันนะคะว่าจะงาหรือว่ายังไงนะคะ
อันนี้อันนี้งานเราดูเส้นมันนี่
ดูเส้นเหรอ อ๋อดูเส้นใช่ไหม
เส้นสาย เส้นสายก็เริ่มเปิดแล้วเริ่มเปิดแล้ว
แต่
ต้องต้องต้องถามต้องถามควานเขาต้องถามควานเขาออก
งาแต่ออกคนละข้างนะ
ง่ายบ้าน
ไม่มันมันออกห่างทิ้งกันปีหนึ่งก็มีนะผมเคยเจอ
อ๋อ
ตัวนึงออกจนโผล่จนติดงวงอย่างนี้แหละอีกข้างหนึ่งก็
เหรอ
แต่ข้างนี้จะยาวกว่านะสบาย สบกันไหนเยอะ
อืม
ใหญ่เลย
โอ้ให้กำลังใจพ่อพลเลยนะคะพ่อพลแบบว่าลุ้น
ไม่ใช่รุ่นแบบแก่มากๆ
ฮะ ลุ้นแบบดีใจดีใจมีมี
ช้างงานทุกตัวมันจะออกข้างซ้ายก่อนครับผม
เฮ้ยเพาะมาเลยเมื่อกี้
เออเหรอ อ้าวก็รักเนาะ รัก จองสาวไว้บ่ลูก
ยาว
จองสาวมากมีไหมไว้ใช่ไหมลูกเออจะจองสาวมากมีไว้ พร้อมกันด้วยเนาะ
ครับ
สามขวบกว่าบ่
ถามบอกว่าอันนี้อันนี้
สะ
วาเลนไทน์กุมภาเนาะ
ใช่
อันนั้นเมษายี่สิบเก้าเมษานั้นเป็นน้อง
เอาเป็นน้องน้องเดือนน้องเดือน
น้องเดือน
น้องว่าเกิดก่อน เออน้องว่าเกิดก่อนนะ ปีเดียวปีเดียวกัน
ปีเดียวกัน
น้องว่ากุมภามากมีเมษาเนาะ
ครับ
เออ เอาได้ได้เอายกให้แล้วนะเก็บสินะอ่ากินไม่รู้ภาษีภาษาเห็นไหม
เก็บด้วย
<laughs> เอาเก็บให้ไปทิ้งขยะ
ทำไมต้องบอกด้วย
อ่าเอาเก็บให้ไปทิ้งขยะนะ
คุณน้อยกินมาที่อะไรกินโมโคตรได้
หนูหนู พ่อโอเล่นุ่นยังไม่สุดเลยพ่อโอเล่น่ะ ใช่เดี๋ยวไปดูพ่อโอเล่กันเนาะ อ่าได้เด็กๆก็รอกันอยู่ตรงนี้ รออยู่นี่รออยู่นี่